สวัสดีครับบูมนะครับรวีวิชญ์ จิรพงษ์กานนท์ครับ
My North Star always ทั้งหัวใจฉันให้แค่เธอ
จริงๆแล้วเพลง North Star เป็นเพลงที่แบบเป็นของขวัญที่บูมตั้งใจทำให้แฟนคลับครับแล้วก็มันเป็นการขอบคุณขอบคุณที่ทุกคนอยู่ข้างๆขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆแม้ว่าเราจะท้อแค่ไหนนะฮะเออดาวเหนือมันเหมือนมันเป็นการนำทางครับมันเหมือนมันเป็นการนำชีวิตให้เราแบบเหมือนเราสามารถเดินไปได้โดยที่แบบว่าไม่หลงทางอีกครั้งหนึ่งครับใช่ครับก็คือเพลงนี้ก็จริงๆก็คือเหมือนแบบว่าได้มีการแบบทำแล้วก็ทีนี้ก็มีการปรึกษาหลายคนครับแบบว่าแก้หลายรอบคือพยายามทำออกมาให้มันดีที่สุดครับจริงๆเพลงนี้มันเหมือนกับว่าเป็นเพลงให้กำลังใจครับสำหรับคนที่กำลังท้อแล้วก็เอ่อกำลังไร้จุดหมายอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการตามความฝันเนี่ยมันเหมือนอาจจะยากหน่อยแต่ว่าอยากให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนเราจะมีกำลังใจจากคนรอบข้างเสมอครับก็ดีใจมากเลยครับอบอุ่นมากๆเลยครับโปรเจกต์วันเกิดคือแฟนๆน่ารักมากๆจริงๆครับคือเขาแบบจัดพวกโปรเจกต์ให้แบบทุกตารางนิ้วเลยแบบอยากจะบอกว่าแบบมันไม่ใช่แค่ในไทยอ่ะมันมีทั้งแบบต่างประเทศด้วยในหลายๆที่แล้วก็ในหลายๆเมืองซึ่งแบบบูมแบบบางทีอาจจะแบบเห็นแค่ในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเราแบบไม่ได้เดินทางไปอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆมากครับอบอุ่นมากเลยแล้วก็เป็นปีแรกที่บูมแบบได้อะไรแบบนี้บูมแบบดีใจมากๆเลยครับแล้วก็หวังว่าปีต่อไปจะแบบดียิ่งๆขึ้นไปครับโมเมนต์ที่บูมแบบรู้สึกว่าประทับใจและไม่ลืมเลยนะฮะก็จะเป็นโมเมนต์ที่แบบบูมอ่านจดหมายและทีนี้เหมือนแบบเหมือนแฟนๆก็แบบเขียนจดหมายมาให้แล้วก็เหมือนเราสามารถ sync กันโดยที่แบบเราไม่คือคือบูมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มากเลยครับเพราะว่าการที่เราแบบเราพูดกันบางทีเราคุยกันน่ะอาจจะไม่รู้เรื่องแต่การที่เขาแบบมันมีเรื่องแบบภาษาอะไรเงี้ยแต่การที่เขาแบบเขียนจดหมายมาให้บูมแล้วแบบบูมอ่านแล้วแบบเออมันซึ้งมากอ่ะมันแบบมันทัชใจเราแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เราไม่ลืมเลยฮะมันเหมือนเราไม่ได้สื่อสารกันผ่านสายตาแต่เราสื่อสารกันผ่านจิตวิญญาณอืม be trust be trust ก็จริงๆก็คือ be trust each other ครับคือเขาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของเรา support เราแล้วเราก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจของเขาเหมือนกันคือต่างคนต่างเป็นแรงบันดาลใจของกันและกันนะครับคือถ้าขาดไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะอยู่ไม่ได้ โอ้โหดีใจมากครับ คือใครจะไปคิดอะเนาะว่าแบบโหจะได้ขึ้นโปรเจกต์แบบที่แบบใหญ่ขนาดนี้แล้วแบบ คือเอาจริงๆตัวเรา ย้อนไปหกเดือนก่อนเรายังไม่คิดเลยซ้ำว่าแบบมันจะมีโปรเจกต์อะไรแบบนี้แล้วก็ วันเกิดปีนี้ก็เป็นวันเกิดปีแรกที่แบบ มี มีโปรเจกต์เยอะขนาดนี้แล้วก็แบบ คือมันไม่ใช่แค่ในไทยอ่ะมันมันมันไปถึงแบบต่างประเทศแล้วแบบหลายเมืองด้วยใช่ครับก็เลยแบบ รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆครับเออในไทยเก็บก็เกือบหมดครับแต่เก็บก็ไม่หมดจริงๆฮะเพราะว่าจริงๆมันจะมีมันจะมีทั้ง ตุกตุก จอ แอล อี ดี แล้วก็เออเขาเรียกอะไรคาเฟ่อีกซึ่งแบบเหมือนเขาเรียกอะไร period เวลาที่เขาจัดบางทีบูมไม่ได้อยู่ที่ไทยอะครับก็เลยแบบเสียดายมากๆที่แบบไม่ได้ไปเพราะว่าเอาจริงๆคืออยากไปมากๆแต่ว่าแบบ มันแบบคือบูมไปทำงานอยู่ใช่ครับแล้วแบบเหมือน period เวลามันไม่ตรงกันก็เสียดาย เดี๋ยวไว้แบบ
แต่ว่ารับรู้ทุกเรื่อง
รับรู้ครับรับรู้แล้วก็แบบดีใจมากๆล่าสุดอย่างเมื่อวานเนี้ยบูมแบบเพิ่งไป เพิ่งไปแกะของขวัญมาเพราะว่าเพิ่งมีเวลาที่แบบกลับไปแกะของขวัญแล้วแบบแฟนๆน่ารักมากครับคือเขาเขียนจดหมายมาให้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของที่เขาทำมาให้จดหมายต่างๆที่แบบเป็น handmade ดี ไอ วาย ทั้งหลายแบบ คือน่ารักจริงๆครับแล้วแบบเหมือนอย่างบางอันเนี้ยที่เป็นแบบเหมือนตุ๊กตาที่เขาทอมือ แล้วเขาทอมาเป็น character แบบรู้สึกจะประมาณแบบสิบสองหรือสิบ สิบหกอันเนี่ยแหละที่แบบเหมือนเป็น character ของ Top Form ทั้งหมดอะแบบตามฉากตามชุดที่เราใส่อะไรเงี้ย น่ารักมากแล้วแบบบูมแบบดีใจมากเลยครับชอบมากครับ จริงๆครับก็มีครับกำลังจะมีเพลงจีนนะฮะซึ่ง จริงๆตอนนี้ก็ ฮะ เขินเลย เขินเลยไม่ปกติก็คือเราเราพูดจีนแบบไม่ค่อยได้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วแบบพอเราต้องมาร้องเพลงจีนอ่ะมันเป็นอะไรที่ รู้สึกท้าทายแล้วก็แบบรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบโห ร้องไทยยังแบบร้องไม่ค่อยตรงคีย์เลยแต่ต้องมาร้องแบบภาษาจีนอะไรเงี้ยก็ ดีครับ เพลง มีชื่อละเรา spoil ได้ไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวรู้กันไงที่อะไร
ได้ไหม เรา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 จีน
อ๋อจริงๆได้
เอาไหม อ่ะก็ไหนๆก็ไหนๆละ เนาะ
รู้ไหมแค่นี้
รู้กันแค่นี้แล้วกันเอาเป็นว่าเรารู้กันแค่นี้นะครับทุกคนก็ โดนเส้นโดนเส้นขำเลย ก็เอ่อเพลงจีนนะครับ ก็คือเป็นเอ่อภาษาจีนนะครับ ชื่อเพลง When the Star Will Shine ครับ อ่าใช่ครับ ก็คือจริงๆ เนื้อหามันจะเป็นคล้ายๆกับ North Star แหละครับ ถ้าให้พูดก็คือ มันคล้ายๆเป็น parallel กันนะฮะ เป็นแบบเหมือนข้างกันใช่ครับ
spoil ไม่ได้เยอะเท่านั้นลองลอง spoil ไปละ
โอ้โหเรา spoil เลยเหรอ
ได้สองคำ ได้สองเออได้สองคำ
spoil ไม่ค่อยเยอะ
โอเค
ไหนๆก็ไหนๆละ 我的星星原来是你งงมาก spoil ไปหมดแล้วตอนนี้ อืม จริงๆบูมรู้สึกว่าตัวบูมเป็นแค่แบบสะเก็ดดาวเท่านั้นเอง บูมไม่สามารถส่องแสงได้ครับ ถ้าไม่มีทุกคน อืม บูมอยากเป็นแบบแค่ประกายแสง ที่แบบอยู่รอบๆทุกคน ใช่ครับ บูมอยากมีทุกคนอยู่ข้างๆเสมอฮะ ไม่ชอบอยู่คนเดียวอ่ะ เหงา จริงๆ North Star ผมชอบทุกท่อนนะ ใช่ เพราะว่าแบบผมตั้งใจเขียนมากๆ แต่ก็ถ้าให้เลือกจริงๆก็มันจะมีท่อนหนึ่งที่เป็น Always with me, always with you, always with me, you're my North Star ก็ขอบคุณมากครับ แฟนๆแบบเอ่อบูมดีใจเสมอครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบ support บูมนะครับบูมหวังว่าครอบครัวเราจะเจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไปครับ แล้วก็เอ่อมามีความสุขด้วยกันนะครับ เร็วๆนี้บูมจะมีไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ยังไงถ้าใครที่มีบัตรมาเจอกันนะครับ แล้วก็มามีความสุขด้วยกันนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ North Star สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมตอนนี้นะฮะ แล้วก็จริงๆเอ่อบูมขอฝากช่องทางของตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ BXXM underscore RVW ครับ